พี่ตกปลาได้อะไรครับ
อะไรวะ
ได้ปลา
เออได้ปลาก็ได้ปลา
ได้เมา
ได้เมาเออ
เร็วเร็วเร็ว
ได้คำด่าจากเมียด้วย
เออมันได้แล้วเหรอ
แล้วเกิดเห็นไหม
เห็นเหมือนกัน
ไป ไปหน่อย โอเค มีลูกกับเมียมาเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวเกิดนั่งลงชี
โอเค
อะไรวะโอ้ my god
My god
ทำไมมันใหญ่จัง
Let's go. สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ไปเจอกันอีกแล้วที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ วันนี้ทีมงานน้าถัง น้าถังอยู่นู่นน้าถังอยู่นู่นมึงถ่ายน้าถังดิ
ครับ
ผมนกรนะครับนกรนะครับครับเพิ่ม
ครับสวัสดีครับ
อุดเอลจี
สวัสดีครับผม ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
วันนี้เรามาตกปลากันเล่นๆมา test เรือของนกรนะครับเดี๋ยวมา นกรเขา test แบบ เรือสตาร์โต๊ะตัวนี้กี่แรงครับนกร
150ครับ
150นะครับนี่ครับ แต่ว่าปลาที่หลายกว่า150นะครับ ดูครับ วันนี้ก็มาตกกันเล่นๆนี่ครับหน้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับลมอย่างนี้แหละครับปลากินนะวันนี้เจอลมด้วยแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวพวกเรา ก็โอเคกันนะครับเพราะว่า วันนี้บังเอิญมาเจอหมายอยากให้เพื่อนๆมานะว่าหมายตรงเนี้ย ผมว่ามันโอเคนะ เพื่อนๆได้ไปเป็นสิบพวกผมก็ได้ อยากให้เพื่อนๆได้มานะ ชั่วโมงนี้อย่าว่าอุบลรัตน์ไม่ดีนะผมลงที่ทานทารามีห้องพัก มีที่ลงเรือสะดวกถ้ามีปัญหาหรือว่ารถติดก็มีรถลากให้เราด้วย เนี่ย บรรยากาศดีมากแต่วันนี้ลมนะเมื่อก่อนหน้านี้นี่ลมนิ่งนี่พักพวกได้เป็น10แล้วครับวันนี้ผมได้มีโอกาสได้เจออาจารย์เอหอมขจรจากนครสวรรค์ไปเจอแกอยู่ที่เขาวงพอดี พวกผมเล่นกันอยู่นี่พอดีวันนี้มาเจอเสียกรที่ไปได้เรือสตาร์โต๊ดมาเราก็มา test อยู่ตรงนี้มาช่วยกันมาดูแลกันนะครับ ที่นี่ก็โอเคอยู่นะครับตอนนี้ถ้าจะหาหมายนะผมบอกไว้เลยว่าสังเกตถ้าเราขี่ไปปุ๊บเจอนี่มายาลาบเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมต้นมายาลาบอย่างเงี้ย โผล่กลางน้ำเนี่ย โผล่กลางน้ำให้หยุดก่อนหยุดดูก่อนนะ แล้วตีดูสักพักหรือไม่งั้นก็ใช้ buzzbait เรียกเสียงดูครับทักกันมา ทักกันมา ทักกันมาแล้วเดี๋ยวบอกให้แล้วกันผมไม่เคยหวงครับ ไม่เคยหวงนะเดี๋ยวเจอกันแล้วไปดูผลงาน อยู่ข้างบนนะ <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้
ก็มีนะ
เขื่อนอุบลรัตน์เรากำลังฮอตนะครับผมบอกไว้เลยน้ำมันเริ่มลงทีนี้หมายมันก็เริ่มโผล่ ถ้ามันจีบปุ๊บคุณจะบังเอิญเจอหมายแบบนี้ครับวันนี้ถังได้ไปกี่ตัว
5 ตัวครับ
5
ครับ
ทางทีมงานสตาร์โต๊ดของ
5ตัว
เสียกร10กว่าเนาะ10กว่า เจอหมายนี่นะผมบอกไว้เลย ไปไม่ถูกผมมีหมุดปักให้นะครับบอกไว้เลยพี่น้องสำหรับเล่นเรือกันมาลงทานทาราง่ายๆครับมาครับผมบอกไว้เลยว่า ตรงนี้มาดูนี่มาดูนี่มาดู มาดู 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 ว้าว โอ้เขียวล้วนเลย <laughs> มาบอกไว้เลยต้องมา
กำลังฮอตครับกำลังฮอต
มาครับมาครับพอได้สนุกนะครับ
ไปอย่างนี้เลยนะ
สำหรับพักพวกเพื่อนฝูงเล่นเรือด้วยกันครับนะท่านถังตรงไหนบอกเขาดิ
ลานทารารีสอร์ทลานทาราลานกลางเต็นท์ครับ
ทานทารารีสอร์ท ลานกลางเต็นท์นะครับ
ลงมา
ลงมาเลย
กลางเต็นท์นอนที่นี่ก็ได้
นอนที่นี่ก็ได้เนาะแล้วก็ลงเลย
มีรีสอร์ทมีห้องพัก
ถอยลงมาสบายเลยครับ